สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ไขประเด็นดังครับเมื่อวานนี้ตอน สิบแปดนาฬิกาแปดนาทีที่ภาคเหนือในจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่เนี่ยประชาชนกำลังทำงานอยู่เย็นแล้วโพล้เพล้แล้วเนี่ยครับจู่ๆก็มีอะไรเขย่า บางคนบอกอยู่ในบ้านเนี่ยแก้วน้ำเนี่ยสั่นไปเลยฮะ ต้นไม้นี่แกว่งไปแกว่งมาอาคารตึกบางอาคารเนี่ยมันสั่นเขย่ามันแกว่งฝ้าเพดานเนี่ยถล่มลงมาบางที่บางคนอยู่ในห้างสรรพสินค้าเนี่ยข้าวของเครื่องใช้ที่เขาโชว์อยู่ในห้างเนี่ยมันตกลงมาแตก หลายคนตกใจวิ่งโกลาหลออกนอกห้างนะครับคนก็เลยถามบอกแล้วตามคลังน้ำมันแหล่งพลังงานเขื่อนสำคัญเป็นยังไงนะครับเมื่อวานนี้ตอนเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาแปดนาทีเกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้น ค่อนข้างแรงสำหรับคนไทยนะครับ โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็แจ้งนะครับว่าศูนย์กลางอยู่ที่อำเภอพานจังหวัดเชียงราย แรงสั่นสะเทือนเนี่ยลึกลงไปใต้ดินประมาณ เจ็ดถึงสิบ กิโลเมตรนะครับ ความสั่นสะเทือนนี้เองทำให้รู้สึกได้อย่างชัดเจน ในพื้นที่ทางจังหวัดภาคเหนือไม่ว่าจะเป็นเชียงรายเชียงใหม่อุตรดิตถ์แพร่น่านเนี่ยดูฮะกล้องวงจรปิดที่จับได้เนี่ยมันแกว่งกล้องก็แกว่งต้นไม้ก็กระดิกคนก็ตกใจฮะนี่ขนาดอยู่ในลานข้างนอกนะครับเพกราวเนี่ย คนก็รู้ว่าต้องวิ่งออกมาวิ่งออกมาจากตึกภายนอกเนี่ยนะครับตามรายงานจังหวัดเชียงรายเนี่ยเกิดแผ่นดินไหวค่อนข้างหนักที่สุดตั้งแต่เคยเจอมานะครับแรงสั่นสะเทือนก็ทำให้หลายอำเภอรับรู้ได้ชัดเจนอาคารสูงสิ่งปลูกสร้างบ้านเรือนเนี่ยเกิดแผ่นดินไหวมีกำแพงแตก ถนนร้าวแตกนะครับฝ้าเพดานถล่มลงมา รวมถึงห้างสรรพสินค้าสำคัญสำคัญในจังหวัดเชียงใหม่ ก็รับรู้แรงสั่นสะเทือนได้เช่นเดียวกันประชาชนตกใจต้องออกมานอกตัวอาคารมายืนอยู่ที่โล่งๆเนี่ยนะครับท่าอากาศยงท่าอากาศยานเนี่ยเช่นเดียวกันนะฮะเมื่อวานรับรู้กันหมดก็ตกใจมาตั้งหลักกันที่ลานโล่งภายนอกก่อนเมื่อวานนี้คุณดำรงคล่องอัคราผู้อำนวยการการท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวง เชียงรายก็บอกเป็นเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงมากที่สุดตั้งแต่เคยเจอมา ทำให้พื้นที่โดยรอบท่าอากาศยานเนี่ยสั่นสะเทือน มีฝ้าเพดานสำนักงานพังทลายหลายจุดมันตกลงมาที่พื้น ขณะนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบพื้นที่รันเวย์ว่าได้รับความเสียหายมากน้อยขนาดไหน โดยมีการย้ายหอบังคับการบินจากอาคารสูงมาเป็นปฏิบัติการชั่วคราวที่ชั้นสองเพื่อความปลอดภัย ตามโรงพยาบาลสำคัญก็เหมือนกันคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เนี่ยโรงพยาบาลขนาดใหญ่ในจังหวัดเชียงรายอย่างเช่นโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ศรีบุรินทร์โรงพยาบาลเชียงใหม่ประชานุเคราะห์โรงพยาบาลโอเวอร์บรูค เจ้าหน้าที่ไม่มั่นใจฮะเพราะว่าสายน้ำเกลือมันแกว่งหมดเลยฮะอุปกรณ์การแพทย์ก็แกว่ง ก็เลยต้องอพยพย้ายผู้ป่วยลงมาอยู่ด้านนอกตัวอาคาร สังเกตว่าที่ตัวอาคารมีรอยแตกร้าวมีกระจกฝ้าเนี่ยแตกหลายจุดฝ้าเพดานก็ถล่มลงมา ห้างเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงราย ชั้นวางของในห้างก็ตก สินค้าก็ตกลงมาแตกกระจายหลายจุดนักท่องเที่ยวก็มีหวีดร้องนะครับเช็คที่เชียงรายเนี่ยกระทบประมาณสิบแปดอำเภออย่างเช่นอำเภอแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่สวยอำเภอแม่จันอำเภอแม่สายระบบการสื่อสารมือถือบางจุดล่มเลยใช้การไม่ได้นะฮะคนที่อยู่ในห้างเนี่ยเขาถ่ายคลิปมือถือคุณผู้ชมดูภาพเนี่ยนะฮะ อยู่ในห้างสรรพสินค้าตกใจเหมือนกันเพราะมันเขย่ายิ่งอยู่สูงยิ่งรู้สึกเยอะ มันแกว่งคนก็บอกเดินเดินอยู่ไม่มั่นใจลงดีกว่าออกไปข้างนอกดีกว่าตามมาตรฐานของการหนีภัยพิบัติแผ่นดินไหวเนี่ยต้องรีบออกไปที่ลานด้านนอกที่โล่งๆโดยเร็วแต่ถ้าหนีไม่ทันเนี่ยเขาก็สอนบอกให้ไปหลบใต้โต๊ะ ไปหลบใต้พวกชั้นพวกอะไรที่มันแข็งแรงมั่นคงเนี่ยนะ ก็แต่ว่าคนไทยเราไม่ถูกฝึกเรื่องนี้ การสอนมีเหมือนกันแต่มันน้อยนะฮะอันเนี้ยเราต้องต้องฝึกกันอีกเยอะนะครับนี่เราโดนเข้าไปในภาคเหนือในหลายจังหวัดหลายอำเภอถนนเนี่ย แตกร้าวอยู่หลายเส้นเหมือนกันนะครับ บางเส้นเนี่ยรถวิ่งไม่ได้บางเส้นรถก็ วิ่งได้ห้างสรรพสินค้าสำคัญในจังหวัดเชียงใหม่ก็อย่างที่จะดูภาพถนนนี่คุณผู้ชมดูว่าแตกเลยบางที่เนี่ยสูงแตกไปเป็นเมตรเลยนะฮะ ลงไปอย่างกับกำแพงเนี่ยฮะ มันยุบตัวลงแบบนี้เนี่ยนะครับ อย่างถนนสำคัญหลายจุดเนี่ยคือถนนพหลโยธินสายพานพะเยาบริเวณตำบลเจริญเมืองอำเภอพาน ผิวถนนฉีกขาดมีความลึกลงไปร่วมๆสามเมตร ต้องปิดการจราจรชั่วคราวหม้อแปลงไฟฟ้าแรงสูงระเบิดหลายจุดไฟฟ้าดับทั้งอำเภอพานเลย โทรศัพท์มือถือใช้การไม่ได้หลายจุดนะครับก็วุ่นวายโกลาหล ที่ลำปางเนี่ยประชาชนที่อยู่ในบ้านตัวเองก็บอกมันสั่นมากไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลยต้นมงต้นไม้ที่ปลูกไว้มันสั่นสะเทือนหมดเลยนะฮะ มีเสียงบรรยากาศเมื่อวานที่ประชาชนเขาเล่าให้ฟังแล้วก็พื้นที่ถนนที่ผู้สื่อข่าวของเราไปเผชิญเหตุนะฮะลองไปฟังดูฮะ
เบียร์เบียร์ ไปเลยเร็วเบียร์เบียร์ทางนี้ โอ้แม่งแผ่นดินไหวอ่ะเจ๊ก็โทรมา แผ่นดินไหวนั่นอยู่ที่ไหนฮะตอนนั้น
อยู่ในบ้าน
เป็นยังไงบ้าง
กำลัง กำลังกินน้ำ แล้วก็แก้วมันสั่นแก้วน้ำแข็งแล้วกุ๊กก๊อกกุ๊กก๊อกกุ๊กก๊อกหลานก็บอกแม่แผ่นดินไหวยืนไม่ได้ก็วิ่งออกมานอกบ้านมานอกบ้านก็ต้นไม้ไหวหมดเลย แกว่งกันหมดก็สั่นไปหมดยืนก็ยืนไม่ติดละ
ไหวไหม
ไหวประมาณสิบห้าวินาทีนี่แหละ แล้วก็วิ่งหนีกันนะ
อันนี้
เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยอกสั่นอย่างนี้เลยเนี่ยนี่สั่นกลึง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 ต้นเนี้ยแต่นั่นก็ไหว
เกิดบ่อยไหม
ต้นดอกไม้ไหวสั่นอย่างเงี้ย แรง
อยู่ลำปางนี่ไหวไม่กี่ครั้งแล้วเนี่ยเท่าจะ
สามครั้งแล้วต้องมาอยู่ปีสามหนึ่ง
ครั้งไหนรุนแรงที่สุดอะ
ครั้งเนี้ยรุนแรง
กลัวไหมครับกลัวเกิดอีกไหมคืนนี้
กลัว กลัวกลัวกลัวบ้านมันจะพังบ้านดีมันแข็งแรงมันขยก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 
aftershock
ตรงนี้จุดที่เสียหายก็คือของถนนนะคะ ก็ดูจากลักษณะพื้นที่แล้วลึกถึงสองเมตร เจ้าหน้าที่ไม่กล้าเข้าไปบริเวณถนนตรงนี้เพราะว่า แตกร้าวลงไปใต้พื้นดินเลยนะคะ ก็ต้องใช้ความระมัดระวัง แต่ว่าเรื่องของการใช้เส้นทางสายเชียงใหม่เชียงรายก็ยังคงใช้การได้ มีเจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวงแขวงการทางนะคะ แล้วก็ตำรวจทางหลวงคอยให้บริการเส้นทางอยู่นะคะ แต่ว่าต้องใช้เส้นทางนี้ด้วยความระมัดระวังค่ะ
เนี่ยครับคุณผู้ชมดูสภาพตึกหลายตึกเนี่ย ตึกที่เขาฉาบตกแต่งเนี่ยแตกออกมาอย่างเงี้ยฮะผิวแตกออกมาหลุดออกมาเลยเนี่ยนะฮะบางที่เนี่ยที่เป็นที่จอดรถแล้วมีอาคารยื่นออกมามีหลังคายื่นออกมาก็พังเนี่ยนี่สภาพฝ้าเพดานถล่มลงมานะครับที่พักอาศัยหลายที่ประชาชนส่งมาดูนี่เสาแตก ต้องดูโครงสร้างนะฮะนี่กำแพงแตกนะครับวัดเวิร์ดเนี่ยบางจุดก็แตกนะครับบ้านเรือนประชาชนแตกถนน คือรุนแรงสุดเท่าที่เราเคยเผชิญมานะครับตามรายงานเนี่ยเกิด after shock ขึ้นมาหลังจากนั้นประมาณ สามสี่ รอบแต่ประชาชนคุณผู้ชมที่อยู่ในจังหวัดภาคเหนือก็เล่าให้ฟังบอกว่า มี after shock ตามมาตอนเที่ยงคืนตีสองก็มี เป็นช่วงๆช่วงๆเนี่ยนะครับที่รู้สึกได้ บางวัดเนี่ยพระธาตุหัก ที่เราเป็นห่วงคือวัดร่องขุนเนี่ยนะครับเป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมวิจิตรสวยงามอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ไปสร้างเนี่ยปรากฏเมื่อวานอาจารย์เฉลิมชัยเล่าให้ฟังบอกโอ้โหหนักเลยฮะ วัดร่องขุนเนี่ยตอนนี้เนี่ยหนักเลยรุนแรงที่สุดในรอบหลายปีสร้างมา ยี่สิบ ปีสะสมอาจารย์เฉลิมชัยบอกไม่รู้จะซ่อมได้ขนาดไหนพระธาตุเนี่ยหักนะฮะ ผนังโบสถ์ส่วนบนมีความแข็งแรงไม่เป็นไรแต่ผนังแถบด้านหน้าอาคารแตกร้าว ภาพเขียนของอาจารย์เฉลิมชัยพังหมดเลย หอศิลป์ที่สร้างไว้ก็พังทุกอย่างที่สูงๆเนี่ยหักหมด ยอดเมนก็หักไม่รู้ว่า หลังจากนี้ไปสำรวจแล้วความเสียหายเนี่ย มูลค่าเนี่ยเท่าไหร่นะฮะ เมื่อวานนี้เนี่ยหลังจากที่เดินดูรอบๆวัดเนี่ยก็ตัดสินใจว่าจะต้องปิดวัดละ ไม่ให้ประชาชนเข้าไปเพราะมันน่ากลัวมาก คนที่อยู่ในวัดบอกว่ามันน่ากลัวมากไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน after shock ใหญ่ๆเกิดขึ้น สี่ห้า ครั้งแล้ว ไม่รู้จะหยุดหรือเปล่า เนี่ยดูฮะสภาพแล้วไม่ใช่วัดร่องขุนที่เดียวหลายวัดแล้วฮะที่มีโบราณสถานสำคัญสำคัญเนี่ยประชาชนก็เป็นห่วงเป็นกังวลว่าจะเอาอยู่ไหมนะครับนี่ในจังหวัดทางภาคเหนือก็ยังมีที่ลำปางเนี่ยเขาเป็นห่วงว่า พวกโรงไฟฟ้า ถังเก็บก๊าซ แอล พี จี คลังน้ำมันปิโตรเลียมเป็นยังไงนะครับเพราะว่าอย่างลำปางนะมีถังเก็บ แอล พี จี ขนาดใหญ่สองถังความจุถังหนึ่งเนี่ยประมาณพันตัน รวมถึงถังเก็บน้ำมันทุกชนิดอีกหกถังรวมความจุสามล้านห้าแสนลิตรเยอะมาก มันกระเทือนไหมเนี่ยนะครับทางปตท.ก็ยืนยันครับว่าเขาออกแบบสร้างเนี่ยเป็นมาตรฐานระดับโลก มีเหล็กหนา ปึกเลยนะฮะ หุ้มด้วยคอนกรีตชนิดพิเศษจำนวนเก้าต้นหุ้มถังอีกทีหนึ่งนะครับสามารถรับแรงสั่นสะเทือนได้ประมาณเจ็ดริกเตอร์ ก็เชื่อว่าน่าจะรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไหวส่วนเขื่อนต่างๆเนี่ย มีรอยร้าวไหม เป็นยังไงเนี่ยนะครับพิษณุโลกเขื่อนแควน้อยเนี่ยก็ยืนยันว่าแผ่นดินไหว หกจุดสาม ริกเตอร์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายเนี่ย ตรงพิษณุโลกเขื่อนแควน้อยเนี่ยยังไม่รู้สึกนะครับ โดยชาวบ้านเนี่ยรู้สึกถึงการสั่นสะเทือนแต่ว่าตัวเขื่อนเนี่ยยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเขื่อนแควน้อยบอกไม่ได้รับผลกระทบ เนื่องจากตรงท้ายเขื่อนแควน้อยจะมีเครื่องวัดตรวจจับแผ่นดินไหวอยู่หากได้รับผลกระทบมันก็จะรายงานออกมาเป็นระยะระยะเป็นช่วงๆไปนะครับเมืองกาญเขื่อนศรีนครินทร์เองก็เฝ้าระวังใกล้ชิดก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับผลกระทบนะครับ ก็มีความรู้สึกจากพี่น้องประชาชนบ้างนิดหน่อยบางจุดที่แพร่แผ่นดินไหวพระธาตุหลวงเนิ้งเสียหาย พระประธานแตกร้าวที่แขนขวานะครับที่จังหวัดแพร่เนี่ย ก็ แผ่นดินไหวก็ได้รับผลกระทบในเฉพาะโบราณสถาน วัดพระธาตุหลวงเนิ้งตำบลพระหลวงอำเภอสูงเม่น <coughs> ทางวัดได้ตรวจสอบบริเวณพระธาตุหลวงเนิ้งเนี่ย ก็ ค่อนข้างได้รับผลกระทบอยู่พอสมควรนะครับมีเศษอิฐหินปูนร่วงลงมาจากพระธาตุก็เข้าไปสำรวจ รายละเอียดเดี๋ยวคงประเมินอีกทีหนึ่งว่าเสียหายเนี่ยเยอะขนาดไหนยังไงนี่คือสถานการณ์แผ่นดินไหวที่ค่อนข้างหนักและรุนแรงจริงๆนะครับไม่เคยเจอแบบนี้ในรอบหลายๆปีมาปิดท้ายสั้นๆนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยวันนี้คุณผู้ชมครับวันนี้วันที่หกพฤษภาคมเนี่ยตามนัดคือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะนัด ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาไต่สวนในคดีที่มีการโยกย้ายคุณถวิลเปลี่ยนศรี เลขาธิการสมช.ออกจากตำแหน่งโดยตัวนายกรัฐมนตรีตามข่าวบอกจะไปชี้แจงเองนะครับคุณไพบูลย์นิติตะวันก็จะไปชี้แจงเองพลตำรวจเอกวิเชียรโพธิ์โพสีก็จะไปชี้แจงเองรวมถึงคุณถวิลเปลี่ยนศรีเลขาธิการสมช.จะไปชี้แจงเองมีทั้งหมดสี่ปาก โดยตามรายงานระบุว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะนัดกันประมาณสิบโมงนะฮะ คณะตุลาการจะออกนั่งบัลลังก์ไต่สวนในคำร้องที่ประธานวุฒิสภาส่งความเห็นของคุณไพบูลย์นิติตะวันผู้ร้องเนี่ย ไปยังตัวศาลเพื่อร้องถึงเพื่อร้องถึงประเด็นการสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ในมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสองวรรค หนึ่งวงเล็บเจ็ดประกอบมาตราสองร้อยหกสิบแปดหรือไม่นะครับก็จะมีการสอบเรื่องนี้กันส่วนจะชี้มูลออกมาอย่างไรเดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งทางด้านกปปสเมื่อวานก็นัดแต่งเหลืองพลึบเลยนะครับไปที่ท้องสนามหลวง เนื่องในวันมหามงคลคือวันฉัตรมงคล แกนนำเลขาธิการกปปส คุณสุเทพเทือกสุบรรณพร้อมแกนนำคนอื่นๆเนี่ยนะครับก็เคลื่อนขบวนออกจากลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หก ด้านหน้าสวนลุมพินีไปยังประรำพิธีหน้าพระบรมมหาราชวังบริเวณท้องสนามหลวงประกอบพิธีถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันฉัตรมงคลนะครับ โดยเมื่อวานนี้ก็มีฝนตกลงมานิดหน่อยนะฮะตอนประมาณเที่ยงเที่ยงแต่พอถึงเวลานัดหมายประมาณบ่ายสองโมงครึ่งก็ฝนหยุดทำให้การตั้งขบวนก็เป็นไปอย่างคึกคักมีกลุ่มมวลชนสถาบันการศึกษาจำนวนมากนะครับเริ่มจากริ้วขบวนธงนำด้วยธงชาติธงเฉลิมพระเกียรติผ่านพุ่มป้ายตามด้วยกลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้าน ก็มาจากหลายส่วนหลายจังหวัดนะครับมาสมทบกันคุณสุเทพก็นำมวลชนมาถึงประรำพิธีท้องสนามหลวง ก็ผู้สื่อข่าวรายงานว่าการเดินขบวนวันนี้ทางกปปสเริ่มขบวนที่ลานพระรูปรัชกาลที่หก จากนั้นก็เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพระรามที่สี่เรื่อยไปจนถึงถนนเยาวราชผ่านวังสรานรมวัดพระแก้วศาลหลักเมืองจากนั้นเลี้ยวซ้ายเพื่อตรงสู่ท้องสนามหลวงรวมระยะทาง เจ็ดจุดเก้า กิโลเมตรตอนประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับแกนนำกปปสก็จุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล แล้วก็ตามด้วยพิธีสัตยาธิษฐานต่อพระบรมฉายาลักษณ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมทั้งพระแก้วมรกต แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าจะโค่นล้มระบอบทักษิณจนถึงที่สุดจะสู้โดยไม่ย่อท้อนี่ก็ตั้งจิตอธิษฐานแบบนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ